สวัสดีครับ มีคนถามมานะครับ สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่อง thread เดี๋ยวก่อนนะฮะ แนว นะครับ มีคนถามมาเกี่ยวกับInventor Thread Modeler นะครับ มาแล้ว Add เสร็จแล้วเหลือแล้วเลือกที่ชิ้นงานไม่ได้ทำยังไงนะฮะ เวลาเลือกนะครับหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าพี่คงเข้าใจผิดแล้ว เพราะว่า มันไม่ใช่เป็น Hole Modeler นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องสร้าง thread ขึ้นมาก่อนนะฮะ วิธีการนะครับก็คือ นะครับ นี่นะครับ thread อยู่นี่ นะฮะ เสร็จปุ๊บพี่ทำ thread เสร็จก่อน รอสักครู่นะครับ ปุ๊บนะครับ กด apply เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ไปที่ thread modeler เลยฮะ นี่นะครับ thread modeler เสร็จปุ๊บพี่ไม่สามารถไปเลือกตรงนี้ได้นะครับ พี่ต้องมาเลือกใน browser bar ตรงนี้นะครับ พอเลือกกด thread ก็กดโอเค แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมลองผ่าให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับ Hole จะไม่สามารถทำ thread modeler ได้นะครับ จะทำได้เฉพาะ thread เท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับ